ข่าวที่แอดบอกว่ามันเป็นข่าวลือมันมีมูลเหตุอะไรต่างๆสุดท้ายก็เป็นเรื่องจริงนะคะทุกคนอ่ะมาฟังเรื่องนี้กันนะคะเรดสปาร์คได้เปลี่ยนตัวโควต้าเอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปล่อยวิภาวีสีทองแล้วดึงอิงกุชีเข้ามาแทนที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ใครจะไปคิดคะแอดก็ยังไม่คิดแฟนๆวอลเลย์บอลก็อาจจะยังไม่ได้คิดมาถึงจุดนี้นะคะว่าดาวเด่นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอย่างวิภาวีสีทองเนี่ยที่เคยพาทีมคว้าแบบ double แชมป์เนี่ยจะถูกปล่อยโดยที่ยังไม่ได้ลงเล่นแม้แต่วินาทีเดียวนะคะและแทนที่จะกลับมาเป็นนักวอลเลย์บอลจากมองโกเลียเนี่ยที่แจ้งเกิดแทนเรียบร้อยแล้วนะคะพูดได้เลยว่าทางเรดสปาร์คตัดสินใจค่ะแบบที่แอดบอกเลยว่า เขามี deadline ของเขาอยู่แล้วว่าถ้าเขาแข่งขันในรอบที่3ของลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลนี้แล้วโควต้าเอเชียเนี่ยที่เขาคว้าตัวมาเนี่ยยังไม่สามารถลงแข่งได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่เขาจะต้อง เอาผู้เล่นคนนี้อยู่ในทีมนึกออกปะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะแอดพูดแบบเรื่องแบบความเป็นจริงสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นเลยนะ เบื้องหลังในการดิวด่วน ดิวสาวมองโกเลียด่วนแบบนี้ทำไมถึงต้องรีบเปลี่ยนตัวเรดสปาร์คเนี่ยรั้งบ๊วยนะคะของตารางณเวลานี้ชนะ4แพ้9เกมรุกไม่มีเขี้ยวเล็บเลยเกมรับสวิงขึ้นลง ทีมต้องการเปลี่ยนแปลงทันทีก่อนสภาพจิตใจผู้เล่นจะทรุดไปมากกว่านี้ สถานการณ์เนี้ยใครช้าก็จบใครไวก็ยังมีโอกาสรอดตาย ทำไมต้องเป็นวิภาวีที่ถูกถอดชื่ออ่ะก็พูดง่ายๆว่าวิภาวีก็ครองใจแฟนๆวอลเลย์บอลทางฝั่งเกาหลีใต้มาหลายสมัยนะคะมีการพาทีมฮุนไดฮิลสเตทคว้าแชมป์เคยพาทีม double แชมป์เลยตั้งแต่โกโวคัพบวกกับลีกแชมเปี้ยนคือเรียกได้ว่าพาฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยคว้าแบบ double แชมป์มาได้แล้วแฟนๆวอลเลย์บอลเกาหลีใต้รักวิภาวีสีทองมากจุดหักเหก็มีจุดเดียวแหละค่ะวิภาวีบาดเจ็บที่เข่ามีการผ่าตัดแล้วก็ฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดไว้มากๆซีซั่นนี้ฤดูกาลนี้ยังไม่ได้ลงแข่งสนามแม้แต่นัดเดียวถึงแม้ว่าโค้ชโกฮิจินเนี่ยจะพูดไว้ชัดว่า เฮ้ยวิภาวีสีทองเนี่ยที่ทางเรดสปาร์คเลือกมาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดและในโควต้าเอเชียไม่มีใครที่ผมเห็นว่าดีกว่าวิภาวีสีทองนี่คือคำพูดก่อนที่ทางโค้ชจะเลือกวิภาวีเข้ามาสู่ทีมเรดสปาร์คถึงแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยวิภาวียังไม่หายจากอาการบาดเจ็บเลยยังไม่สามารถฟื้นฟูร่างกายได้เต็ม 100% ด้วยซ้ำแต่โค้ชก็ใจเด็ดคว้ามาก่อนเลย ตอนนี้โค้ชให้สัมภาษณ์อีกครั้งนะคะว่าผมเสียใจแทนวิภาวีมากแต่ตอนนี้ ทีมต้องรอดก่อนนะครับ มันชัดเจนนะบทสัมภาษณ์นี้มันคือเรียกได้ว่าความเจ็บปวดที่ต้องแลกกับความอยู่รอดของทีม แล้วอิงกุชีเนี่ยคือใครทำไมดังแบบสายฟ้าแลบเป็นนักตบตำแหน่งหัวเสาค่ะตำแหน่งเดียวกับวิภาวีนั่นแหละเป็นสัญชาติมองโกเลียค่ะส่วนสูงสูงกว่าด้วย180เซนติเมตรจุดเด่นคือจังหวะกระโดดเร็วเกมบุกทรงพลังอารมณ์ของ อิงกุชีเนี่ยสู้เต็มร้อยเลยนะคะหลังจากที่เห็นในการแข่งขันทางฝั่งมองโกเลียมา โด่งดังจากรายการวอลเลย์บอลเรียลิตี้ rookie coach คิมยอนคยองตอบคำถามได้ดีได้ฉายาว่าเนปกุชี พูดเลยว่าแบบไม่ใช่เล่นๆจากเด็กในเรียลิตี้เนี่ยสู่เวทีอาชีพวีลีกของจริงค่ะคือพูดได้เลยว่าตัวชี้วัดในเรื่องของเรดสปาร์คณเวลาเนี้ยในเรื่องความฟิตเนี่ยวิภาวีก็คือติดลบเลยนะคะส่วนอิงกุชีก็คือพร้อมลุยทันทีในเรื่องความมั่นใจวิภาวีอาจจะมีความมั่นใจต่ำเพราะว่าเจ็บยาวคือเรียกได้ว่าถ้าลงสนามตอนนี้ความมั่นใจมันก็ไม่ได้เต็มร้อยแน่นอนมันต้องมีความระแวงระวังในตัวเองอยู่มากๆส่วนอิงกุชีเนี่ยมาแรงจากรายการดังณเวลานี้ผลต่อบรรยากาศของทีมวิภาวีเรียกได้ว่าเสี่ยงกดดันมากขึ้นด้วยซ้ำส่วนอิงกุชีเข้ามาเพื่อเติมพลังบวกให้กับทีมบางครั้งนะคะทุกคนตัวจริงที่ดีที่สุดก็อาจจะไม่ได้คนที่เก่งที่สุดก็ได้แต่เป็นคนที่ช่วยทีมให้ลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งย้ำว่าณเวลานี้ของทีมเรดสปาร์คมาเรื่องแฟนๆวอลเลย์บอลทางฝั่งเกาหลีใต้เสียงแตกชัดเจนค่ะฝั่งหนึ่งบอกว่าทีมจำเป็นต้องเปลี่ยนเลยเพราะไม่งั้นมันไม่ทันท่วงทีแล้วอะมันอยู่ในครึ่งทางของลีกแล้วคือถ้าคุณไม่เปลี่ยนตอนนี้คือทีมคุณก็ไม่ได้เหมือนฤดูกาลที่แล้วไม่ได้เหมือนฤดูกาลก่อนๆมันทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลรวมถึงสปอนเซอร์อะไรต่างๆนานามันยิ่งแบบแย่ลงอีกฝั่งนึงก็บอกว่าใจร้ายไปไหมคือวิภาวียังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเลยแม้แต่แมตช์เดียวอ่ะไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะแผนในอนาคตในการที่เรดสปาร์คเอาอิงกุชีเข้ามาลงสนาม ก็ตอนนี้รอวีซ่านะคะแล้วก็ใบรับรองการย้ายทีมแบบสากล คาดว่าพร้อมลงทันทีในเกมแบบปลาย รอบที่3นี้นะคะ ถ้าฟอร์มเข้า ทีมพุ่งหนีท้ายตารางได้จริงเลยทันทีคือถามว่าก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นว่าคนนี้จะมาแบบมาโดดเด่นมาทำให้ทีมขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดเหมือนในฤดูกาลที่แล้วที่เรดสปาร์คทำได้แต่เรดสปาร์คก็พอมีความหวังที่ว่าเราก็ได้ใช้งานผู้เล่นจริงๆอะที่เราคว้าตัวมาแฟนๆวอลเลย์บอลนึกออกไหม คือพูดได้ว่าแฟนๆวอลเลย์บอลไทยอาจจะเสียใจก็ได้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโหไม่ให้วิภาวีได้ลงการแข่งขันเลยแต่แอดพูดตลอดเวลาว่านี่คือเรื่องปกตินี่คือเรื่องเกมกีฬานี่คือเรื่องสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วในการที่ ทีมเนี่ยจ่ายเขาเรียกได้ว่าจ่ายค่าตัวแล้วกันจ่ายค่าตัวเนี่ยโควต้าต่างชาติแล้วก็โควต้าเอเชียมาเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องใช้นึกออกปะต้องใช้ผู้เล่นให้เต็มศักยภาพเต็มประสิทธิภาพเลยเพราะเขาคว้าตัว2ผู้เล่นโควต้าเนี้ยมา เขาต้องการให้ทีมเนี่ยมันดีขึ้น ช่วยทีมได้มากขึ้นถ้าเขาไม่สามารถใช้คนใดคนหนึ่งได้แต่เขายังแบบต้องเสีย ค่าตัวแล้วกันมันก็เรียกได้ว่ามันก็ไร้ประโยชน์ไปเรื่อยๆนะคะอยากให้แฟนๆวอลเลย์บอลคิดในแง่นี้ด้วยคิดในแง่เกมกีฬาดังนั้นเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันมองอีกแง่มุมหนึ่งวิภาวีได้พักเต็มที่พักแบบเรียกได้ว่าพักให้หายจริงๆอ่ะมาลงในทีมชาติไทยก่อนก็ได้มาลงในทัวร์นาเมนต์แบบที่มันคุ้นหูคุ้นตาคุ้นกับสภาพแวดล้อมมาลงในทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติไทยก่อนที่จะไปลงในทัวร์นาเมนต์ของลีกอาชีพก็ได้นึกออกป่ะก็เป็นกำลังใจให้วิภาวีสีทองด้วยละกันแล้วก็นี่เป็นข่าวล่าสุดที่ทางเรสปาร์คปล่อยแล้วปล่อยวิภาวีสีทองลงแล้วนะคะแล้วก็คว้าตัวสาวมองโกเลียเข้ามาแทนที่อ่ะ ขอกำลังใจ จากแฟนๆวอลเลย์บอลส่งให้วิภาวีสีทองกันหน่อย Welcome Home แล้วกัน Welcome Home ณที่นี้เลยกลับบ้านก็ได้กลับมาเปลี่ยนตัวซีเกมยังทันไหมให้มาลงซีเกมก่อนก็ได้อ่ะสู้ๆน้องสองวิภาวีสีทองค่ะ